แฟลตอโนดาตเนี่ยก็จะมีคุณตาแล้วก็คุณป้าของครูหนุนนะคะ แล้วก็มีผู้ที่เช่าแฟลตอยู่ติดอยู่นะคะบ้านหัวมุมตรงนี้เนี่ยมีลูกพี่ลูกน้องครูหนุนติดอยู่ค่ะ อยู่กับแมว ซึ่งวันที่เขา ยังโพสต์อะไรได้นี่เขาบอกเขามีมาม่าอยู่2ห่อ ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้ก็คือมิดชั้น1ไปแล้ว ถ้าน้ำมาเพิ่มอีกก็ ไม่รู้จะไปถึง ตรงนั้นไหมนะคะ บ้านชมพูตรงนี้ก็จะมีแมวอยู่10กว่าตัวด้วยค่ะ แล้วก็มีญาติคุณอีกหลายคนที่ติดอยู่ที่ตึกที่กิมหยงนะคะ ซึ่งหนูไม่มีภาพที่นั่นนะคะ และไม่สามารถติดต่อใครได้แล้วจริงๆค่ะ หลังนี้ก็จะมี หมากับแมวค่ะ อยู่ในบริเวณเดียวกัน คาดว่าแถวนั้นก็ยังมีคนติดอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณหนุนเองก็ไม่สามารถจะติดต่อญาติได้แล้วค่ะ เพราะว่าน่าจะแบตหมดกันทุกคนแล้ว การจะเข้าไปช่วยเหลือ คิดว่าจะต้องมีเรือเข้าไป อพยพออกมา แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ ก็หวังว่าจะมีเสบียงข้าวน้ำไปถึงพวกเขาอะค่ะ น้ำก็ใกล้จะขึ้นไปถึงในส่วนที่คุณป้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนในแฟลต ซึ่งอาหารกับน้ำก็น่าจะไม่เพียงพอค่ะ หรือตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วค่ะ ในส่วนนี้น้ำก็กำลังจะเข้าไปถึงส่วนที่คุณป้าอยู่นะคะ ก็ มันบีบใจมากตรงที่เราติดต่อเขาไม่ได้เลยค่ะ